สวัสดีครับ อยู่กับลุงแซมนะครับ วันนี้ลุงแซมจะมาสอน เกี่ยวกับ การใช้ยาและการรักษาโรคต่างๆ ที่ลุงแซมมีอยู่ จะมาสอนเป็นไกด์ว่ายาไหนใช้ตอนไหน ยาอันนี้มีไว้ทำอะไร โอเค อย่างแรกเลยเริ่มต้นนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ลุงก่อนนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับผม โอเค ลุงจะอธิบายเริ่มต้นเลยนะ มา เริ่มต้นเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ คือผ้าพันแผลอันดับแรกเลย ถ้าจะรู้ไว้ก็คือแล็กนะครับ ถ้าเรามีเสื้อผ้าอยู่นะครับ เราสามารถเอามีดหั่นให้เป็นแล็กได้ นั่นคือเบื้องต้นในการ หาผ้าพันแผลเวลาโดน ซอมบี้ตบหรือเลือดออกนะครับ เราก็จะได้แล็กมาแบบนี้ นี่คือพันได้เลย ต่อไป อย่างที่สองนะครับ อันนี้ แบนเดดนะครับ ใช้แทนแล็กแล้วก็ดีกว่าแล็กนะครับ ตัวนี้จะไม่ติดเชื้อทางบาดแผลเวลาพันนะครับ จะดีกว่า เพราะว่าเวลาเราใช้แล็กมันมีโอกาสติดเชื้อ ในเมื่อที่ผ้าเราฉีกออกมาแล้วมันไม่สะอาด มันจะดำๆหน่อย นั่นแหละ จะทำให้เราติดเชื้อในการพันแผล แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ ปลอดภัยหายห่วง 100% ครับผม ต่อไปนะครับ วิตามินนะครับ ตัวนี้คือยารักษาทุกโรค สำหรับลุงนะ เป็นถ้าใครมีอยู่นะ มันไม่ใช่ยารักษาทุกโรค มันเป็นแค่ตัว ทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา ภูมิคุ้มกันทุกอย่าง จากเชื้อหวัด แบคทีเรีย ทุกอย่างติดเชื้อเนี่ย มัน ถ้าเราติด เล็กๆน้อยๆ เราสามารถกินตัวเนี้ย เข้าไปได้ เพื่อที่จะ ทำให้มันหาย หรือว่าทำให้ร่างกายเรา เฮลตี้ มีภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือซัดไปได้เลย 1 เม็ดนะครับ ถ้าใครมีนานๆครั้งรู้สึกว่า เอ๊ะ ขาดวิตามินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซัดไป 1 เม็ด ตัวนี้คือ Blood Test Kit นะครับ เป็น ตัวที่เจาะเลือดนะครับ สามารถจะรู้กรุ๊ปเลือดของตัวเองได้ว่ากรุ๊ปเลือดตัวเอง เป็นยังไง อย่างลุงลุงเจาะแล้วก็จะขึ้นขวามือว่าเป็น O บวก สามารถให้ใครได้บ้าง O บวก ให้เลือดใครได้บ้าง ให้ผิดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตายนะครับ ให้ผิดนะครับ กดใช้ได้เลย เวลากดใช้ไอเทมนี้สามารถบอกได้เลยว่าเราติดเชื้ออะไรบ้าง นี่คือโรคต่างๆที่ขึ้นมานะครับผม โรคเกี่ยวกับติดเชื้อทางเดินอาหาร ทุกอย่างโรคเกี่ยวกับอาหารเชื้อไข้หวัดทุกอย่างจะขึ้นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้คือ Tetracycline นะครับยาตัวนี้รักษาอาการ ติดเชื้อจากแบคทีเรียนะครับ ตัวนี้อาการ เบื้องต้นถ้าติดไม่เยอะนะครับ กินน้ำเปล่า อัดไปแน่นๆน่ะ อาการจะหายจะจางๆไปได้ แต่ถ้าติดเยอะมากขึ้นนะครับอ้วก แตกอ้วกแตนนะครับ <laughs> อ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ครับผม ถ้าเราไม่รู้ว่าเรา ติดเชื้อจากอะไร เวลาเรามี ตัวยา ชาโคกับตัวสีเหลืองเนี่ย สองอย่างนะอยู่ด้วยกันถ้าเราติดมีรูปติดเชื้อขึ้นมานะ ให้ซัดไปอย่างละเม็ด เพื่อความถ้าเราไม่แน่ใจ นั่นแหละ ซัดไปเลย อย่างละเม็ด <laughs> รวยยา <laughs> โอเค ต่อไปเลย ตัวต่อไปครับ ชาโคครับ ตัวนี้คือยาแก้พิษจากการติดเชื้อ จากอาหารนะครับ ก็คือกรณีที่ กินของสุกๆดิบๆหรือว่ากินของดิบ ท้องร่วง ตัวนี้ใช้ได้เลย กินของสุกๆดิบๆไปนะครับหรือว่ากินของดิบไปนะครับติดเชื้อจาก อาหารนะครับอาหารเป็นพิษนะครับ ตัวนี้ สามารถแก้ได้นะครับ ต่อไปนะครับโคเดอีนนะครับ ใครเป็นหวัดไอหรือจามถามหาตัวนี้ได้เลยครับผม ตัวนี้ก็คือพาราเซตามอลนั่นแหละอันเดียวกันมันถ้าจะใช้ในกรณีที่ว่า จาม เป็นหวัดไอคอกแคก ยาแก้ปวด อันนี้ ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นหวัดนะครับร่างกายเราหนาว อากาศเย็น มันจะทำให้เป็นหวัดแล้วก็จามได้นะครับตัวนี้คือรักษาอาการ หวัด ไอนะครับจำไว้นะครับ มาอันต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ คอลีน ง่ายๆเรียกง่ายคอลีนแล้วกัน จะทำให้ น้ำที่ สกปรกอะครับ หรือว่าน้ำที่ติดเชื้ออยู่อะสะอาดขึ้น โอเควิธีใช้ก็ไม่ยากครับขวดน้ำนะครับที่เราไปกรอกมาตามห้วยหนองคลองบึงนะครับใส่ในขวดไว้นะครับเนาะ แล้วเอาตัวเนี้ย มาละลายลงไปในขวดน้ำนั้น เท่านี้ครับน้ำที่เรา อยู่ในขวดนั้นก็จะกลายเป็นน้ำสะอาด ที่เรากินแล้วไม่ติดเชื้อได้นะ ปลอดภัยนะครับ 100% นะครับแต่กับการใช้ยาตัวนี้นะ คลอรีนนะครับ ผสมน้ำเนาะ โอเค ต่อไปเลย สั้นๆ ง่ายๆแล้วกันนะครับ <laughs> เอาที่ลุงเข้าใจนะ <laughs> มา ต่อไปนะครับ ตัวนี้เลยนะครับอะดรีนาลีนนะครับ ใครสลบหรือหมดสตินะครับ คนสลบอ่ะใช้ไม่ได้นะ ต้องให้คนข้างๆใช้นะครับ <laughs> ลุงบอกไว้ก่อน <laughs> คนสลบอยู่จะลุกมาใช้มาฉีดอันนี้ไม่ได้ ต้องให้คนที่ข้างๆอ่ะถือไว้ แล้วก็ จิ้มมาที่ตัวเรานะครับ จะทำให้เรา ตื่นขึ้นมาในทันทีจากการที่เราสลบนะครับ อันนี้ไม่ยากไม่ยากอะดรีนาลีนจำไว้ครับ ต่อไปครับ มอร์ฟีนครับ อ้อมีอีกอย่างหนึ่ง ตัวเนี้ย เหมือนลุงเคยใช้นะ แล้วกดใช้ตอนที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ กดใช้แล้วอ่ะ มันจะวิ่งไวเว้ย <laughs> เอ้ยทุกคนลองดู ลองถ้าเจออะดรีนาลีนอ่ะ สดๆเลย ฉีดสดๆเลย ฉีดตอนที่ยังไม่สลบนี่แหละ มันจะวิ่งไวขึ้นเว้ย <laughs> ไอ้เชื่อ ไปลองดู ถ้ามีผลยังไงมาบอกลุงด้วย <laughs> มันวิ่งไวขึ้นจริงๆ โอเค โอเค ต่อไป ต่อไป มอร์ฟีน มอร์ฟีนนี่ แข้งหักขาหักนะครับผม ฉีดตัวนี้ไปปุ๊บ สามารถลุกยืนเดินขึ้นได้นะครับ แต่ไม่ได้ปกติ 100% นะครับ ตัวนี้จะ กระเพกกระเพก จากที่มัน ยืนไม่ได้เลย นั่งได้อย่างเดียว ก็ฉีดตัวนี้เข้าไป ลุกยืนเดินได้ครับ ก็กระเพกกระเพกหน่อยนะ ตัวนี้ โอเคมาอีกอันนึง ตัวนี้ต้องคราฟเอานะครับ หลักการเดียวกับมอร์ฟีน แต่จะเอาบรรเทาอาการขาหักนะครับ เราใช้กิ่งไม้ 3 อันนะครับ ในการทำ แล้วก็แล็ก หรือแบนเดด ได้หมดนะครับผม ในกรณีเราใช้ ลุงจะใช้แล็กนะครับ แล้วก็กดคลิกไป 2 ครั้งนะครับ ก็จะเขียนว่า craft splint นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ <laughs> เรียบร้อยครับ เราจะได้เป็น wooden ตัวนี้ครับ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินขาหักแทนมอร์ฟีน ถ้าเราไม่มีมอร์ฟีนนะ ตัวนี้ใช้ได้เลย นะครับ โอเค ต่อไป ยาตัวต่อไป ตัวนี้ คือถุงน้ำเกลือนะครับ ตัวนี้ถุงน้ำเกลือนะครับ ใช้ในกรณีที่ เรากระหายน้ำลุงจะใช้ประจำเลยที่น้ำไม่มีหิวน้ำเนี่ย ลุงจะใช้ในการใช้มันเสียเหงื่อ เสียพลังงานตัวนี้เวลาเรากระหายน้ำอ่ะ แดงๆอยู่เงี้ยได้ตัวนี้เข้าไปนี่ปุ๊บโอ้โหสุดยอดสดชื่นนะครับผมวิธีใช้ก็คือเราจะต้องรู้จักกับตัวนี้ก่อนนะครับผม IV Star Kit นะครับตัวนี้คือชุดสาย สำหรับอุปกรณ์การแพทย์นะครับ จะต้องเอามาใช้กับถุงน้ำเกลือนะครับตัวนี้ก็เอาไปผสมกันเลย แบบนี้นะครับ โอเคพอมารวมเสร็จแล้วเราก็จะได้อันนี้นะครับเป็นถุงน้ำเกลือพร้อมใช้นะครับ ว่าพอเราก็ไปรวมกับชุดสายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองกดใช้นะครับ จิ้มเข้าไปที่ตัวได้เลย ไม่มีผลเสียกับร่างกายตัวนี้นะครับคือ เห็นไหมครับขวามือของลุงก็คือจะมีรูปน้ำ3ขีดขึ้นไปข้างบน นั่นก็คือขึ้นอย่างรวดเร็ว3ขีด พกตัวนี้ไว้ติดตัวครับไม่ต้องกินน้ำนะครับ <laughs> แต่พกน้ำดีกว่านะ ลุงว่าโอเคมาตัวต่อไป ถุงเลือด อันนี้คือถุงเลือดที่ยังไม่ได้เจาะเลือดนะครับ ลุงจะบอกว่าถุงเลือดเนี่ยสำคัญเหมือนกันในการใช้ลุงบอกไปก่อนหน้านี้คลิป EP 2นะครับที่ลุงเก็บเลือดตัวเองไว้ใช้อะ ไว้ในยามฉุกเฉินนะเรามาลองใช้กันตอนนี้เลือดลุงเต็มอยู่นะ ลุงจะลองใช้ถุงเลือดนะครับเก็บเลือดตัวเองไว้นะครับจิ้มเข้าไปที่ตัวเองแล้วก็โอ้ย ตายแล้ว แล้วมันก็จะซีดหน่อยนะ แล้วหน้าก็จะซีดลงซีดลงซีดลงอ่ะ เราได้เลือดมาแล้วนี่เลือดของเราสดๆ ที่เราดูดมาเมื่อกี้ blood bag นะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องมีชุดสายเหมือนเดิม ชุดสายตัวนี้ มาคอมไบไปเลย หน้าลุงซีดลงนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ลุงเติมน้ำเกลือไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น <laughs> น้ำเกลือที่ช่วยได้ลุงได้เยอะเลย อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ IV นะครับเราได้มาแล้วชุดเลือดปฐมพยาบาล อารมณ์ประมาณว่าโดเรมอนดึงของออกมาจากกระเป๋า ชุดเลือดใช้ในยามฉุกเฉิน <laughs> โอเค นี่ ตัวนี้ครับสามารถช่วยเราได้ในยามที่ว่าเรา เลือดของเราใกล้จะหมดแล้วตรงขวามือที่เป็นรูปหยดน้ำนั่นแหละอันนั้นแหละ ถ้ามันแดงเมื่อไหร่นะมีเรื่องแน่นอนมันจะจบชีวิตในอีกไม่ช้า <laughs> ถ้าเราไม่รักษาหรือว่าถ้าเราไม่เติมเลือด ตัวนี้เก็บไว้ได้ นานพอตัวนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะลุงไม่เคยเก็บได้นานเลยเพราะว่าลุงใช้ก่อนมันจะหมดอายุตลอดเลย <laughs> หมดอายุไม่รู้แต่เก็บไว้ ควรกีเก็บไว้นะครับถ้าใครมีนะควรทำเก็บไว้ติดตัวนะครับ โอเคต่อไปครับ ไส้เดือนนะครับ ทุยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคล้อเล่นล้อเล่นครับผม หมดแล้ว โอเค การปฐมพยาบาลชุดปฐมพยาบาล การรักษาเบื้องต้น ยังไม่หมดนี่ว่า มีอันนี้ครับ หน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยนะครับควรใส่ออกจากบ้านนะครับ <laughs> ควรใส่ออกจากบ้านควรใส่ออกจากแคมป์นะครับช่วงนี้นะครับหน้ากากอนามัยนะครับโอเค <laughs> น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับ พิมพ์ไว้ใต้ คลิปลุงได้นะครับเสริมไว้ได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าลุงจะทำ คลิปเพิ่มแล้วกันในที่เพื่อนๆพิมพ์มาข้างล่างนะครับว่า มีอะไร ขาดตกบกพร่องบ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม ว่างๆก็ฝากแชร์ไปในเพจที่ เล่นๆอยู่ด้วยกันแล้วกันนะครับเซิร์ฟที่เล่นอยู่นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ